สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ วันนี้อาจารย์กลับมาบ้านนะคะ มาแซนปู่ตามาเส้นบรรพบุรุษนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันโดนตาของชาวลาวแล้วก็ชาวกุยเนาะเราก็จะมาแซนโดนตากันนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ฝนฟ้าตกเนาะ ก็ครึ้มๆนิดหนึ่งนะคะแต่ก็กำลังข้างในบ้านเนี่ยกำลังจัดพิธีบวงสรวงอยู่อะไรอยู่นะคะ สวยงามเนี่ยอันนี้ลูกชายกับลูกสาวนะคะเขามาต้อนรับ ดูลูกชายลูกสาวเดินไปไหนเนี่ยมามามาลูกมาฝนตกแล้วมา มาเร็วมา เนี่ยต้น อันนี้อาจารย์เกิดหรือยังเนาะ ปลูกต้นทุเรียนนะคะอาจารย์ปลูกต้นทุเรียนไว้นะต้นลำดวนก็เกิดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าต้นทุเรียนนี่เกิดไหม ไม่รู้ต้นทุเรียนเกิดไหม ไม่น่าจะเกิดแล้วมั้งต้นทุเรียนเนี่ยต้นหนึ่งเราตั้ง เป็นร้อยเลยอันนี้ต้นนี้ก็เกิดแล้วนะคะ ต้นโน้นเกิดแล้ว ขาว ปามี่มาปามี่มาเร็ว ดู นี่ โอ้ต่อออกมานี้ ต่อบ้านออกมานี่สวยนะคะ นะ โอ้โหปะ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 ลูกปะ ปะมาไม่อยู่ตากฝนไม่ได้นะ มาไม่อยู่ตากฝนไม่ได้นะคะ มันจะเป็นไข้ ห้ามอยู่ตากฝนมันจะเป็นไข้ อันนี้ทนอยู่เนาะเธอเนาะ
มาทางใด
ดีใจด้วยนะยายได้บ้านสวยนะ ได้ร่มอยู่นี่ลูกชายลูกสาวฉันเนี่ย เหลือเกินจริงๆแล้วลูกสาวเนี่ยติดมามีอะไรขนาดนี้ฮะ ดูลูกชายด้วย ไม่เอาแล้วลูก เสื้อสีขาวมันไม่จะเปื้อนมันจะเปื้อนเข้าใจไหมสีขาวมันจะเปื้อนเข้าใจไหมไปเข้าไปในบ้านกัน ไม่ต้อง เออ นี่นะกินข้าวมึงนี่ โอ้ยหนอ โอ้ธุรกิจพันล้านเขานี้